ถ้าเขาเข้ามาประเทศไทยก็จะทำการจับกุมตัวมาดำเนินคดีว่าไปตามกฎหมายนะครับ แต่มรกตนี่เขาก้าวร่วงมาด่า FC ผมด้วย FC ทุกคนด้วยนะครับเขาก็รู้ว่าผมมี FC เป็นล้านคนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดำเนินการไปครับต้องดำเนินการไปครับ นะฮะ เช้าผมเดินทางไปที่ โรงพักสถานีตำรวจภูธร อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับไปแจ้งความดำเนินคดี นายมรกตพยัคฆ์ประโคนที่ หมิ่นประมาทผม นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับหลังจากที่แจ้งความดำเนินคดีแล้วเนี่ย มันเป็นคดีอันยอมความไม่ได้นะครับ ผมเห็นแล้วครับคลิปที่ คุณมรกตเนี่ย ออกมา ไลฟ์สดขอโทษผมนะครับแต่ว่า ผมมาพิจารณาแล้วเนี่ยคุณมรกตไม่ได้หมิ่นประมาทผมคนเดียว ไม่ได้ดูหมิ่นผมคนเดียว นะครับคุณมรกตหมิ่น FC ผมด้วยนะครับว่าผมเนี่ย ทำตัวอย่างเงี้ยก็เหมือนโจรนะครับและ FC ผมเนี่ยคุณมรกตก็รู้อยู่ว่า F คนเป็นล้านก็ มีนิสัยเหมือนกันเป็นโจรเหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวผม ไม่อาฆาตแค้นคุณมรกตนะครับ แต่ผมต้องปกป้อง FC ผมนะครับ ถ้า FC ผมทุกคนยอมหมด ผมก็ยอมแต่มี FC มาคอมเมนต์ ไม่ยอมแม้แต่คนเดียวผมก็ไม่ยอมนะครับดำเนินการจนถึงที่สุดให้ศาลท่านพิพากษาตัดสินนะครับว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ย มันจะ มีความหนักเบาแห่งรูปคดียังไงนะครับ ก็ คุณมรกตก็เตรียมมาพบ พนักงานสอบสวนนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาจะมีหมายเรียกไปที่คุณมรกตนะฮะ ผมไม่ยอมแล้วครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ยอมนะครับเป็นเรื่อง ให้เป็นไปตามกฎหมายต่อไปจะได้ไม่มีคนที่มาดูหมิ่นดูแคลนอย่างนี้อีกนะฮะ ให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ ว่าไปตามนั้นนะครับส่วนศาลจะพิพากษาลงโทษสถานใดเนี่ยเป็นดุลพินิจของศาล นะครับ คุณมรกตก็เตรียมตัวเดินทางมาที่ โรงพักด่านมะขามเตี้ยเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะใช้อำนาจทางกฎหมายดำเนินการนะครับ มันไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามาดูหมิ่น FC ผมด้วย ไอ้ดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทผมคนเดียวนี่ผมยังอโหสิ ได้นะครับถ้าไปบวชอะไรอย่างเงี้ยผมก็อโหสิได้นะครับแต่อันเนี้ย ท่าน มาพูดก้าวล่วง FC ด้วยผมยอมไม่ได้จริงๆนะฮะยอมไม่ได้จริงๆนะครับ ส่วนใหญ่ศาลจะพิพากษาจำคุกนะครับคดีลักษณะนี้นะครับศาลจะพิพากษาจำคุกนะครับแต่ถ้าเขาให้การรับสารภาพแล้วก็สำนึกผิดแล้วก็ ผู้เสียหายคือผมเนี่ย ไปแถลงไม่ติดใจเอาความเนี่ยศาลจะเมตตาเหลือโทษจำคุกรอการลงอาญา2 ปีหรือ4 ปีและจะมีโทษปรับนะครับ เช่นปรับ 40,000 บาทนะฮะ รับสารภาพก็เหลือปรับ 20,000 บาทไอ้ค่าปรับถ้าเขาไม่ยอม ไม่มีเงินเสียค่าปรับก็กักขังแทนค่าปรับ นะฮะกักขังเอาไปขังคุกนะฮะวันหนึ่งกี่บาทก็ไม่รู้70 บาทหรือ100 บาทก็ไม่รู้นะครับ70 บาทหรือ100 บาทเนี่ยสมัยก่อนมัน70 บาทนะครับแต่ถ้าเขามีเงินมา เสียค่าปรับ ไอ้โทษ กักขังก็ยังอยู่นะครับ มันก็ต้องดูพฤติการเขาด้วยศาลท่านจะพิจารณาเองนะครับ เราไปก้าวล่วงไม่ได้ไปก้าวล่วงไม่ได้นะครับ ไปก้าวล่วงอำนาจศาลท่านไม่ได้นะครับ ผมเป็นเพียงผู้เสียหายสาเหตุที่ไปแจ้งความดำเนินคดี อาญาที่ โรงพักด่านมะขามเตี้ย เพราะว่าผมไปธุระที่โรงพักด่านมะขามเตี้ยแล้วก็ไปเห็นคลิป ทางช่องทางที่นายมรกตเขาโพสต์เนี่ย ที่นั่นพอดีนะครับผมก็ ส่ง ข้อความไปให้ร้อยเวรดูเพื่อให้ร้อยเวรไปถอดเทปนะครับแล้วก็พิจารณาข้อกฎหมายว่าผิดสถานใดอะไรอย่างไงนะครับและวันนี้ก็นัดหมายกับทางร้อยเวรเรียบร้อยเพราะเขาถอดข้อความที่นายมรกตเนี่ย โพสต์มาพูดมานะฮะ ผมดำเนินคดีอย่างนี้ครับแต่ว่านาย คนแรกที่ดำเนินคดีคือนายอนุชิตนะครับนายอนุชิตเนี่ยนะฮะ อันนั้นดำเนินคดีคือผมพบเหตุที่ไหนที่นั่นก็จะเป็น จุดที่เกิดเหตุนะครับนายอนุชิตเนี่ยผมพบเหตุที่มานั่งที่ไร่องุ่นแล้วก็นายอนุชิตโพสต์ด่าผม ผมก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับแล้วก็บอกให้ไปบวชซะก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับเขาก็ไปบวช ผมก็อโหสิให้นั่นเขาด่าผมคนเดียวไงนะฮะแต่มรกตนี่เขาก้าวร่วงมาด่า FC ผมด้วย FC ทุกคนด้วยนะครับเขาก็รู้ว่าผมมี FC เป็นล้านคนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดำเนินการไปครับต้องดำเนินการไปครับ นะฮะ อันนั้นเป็นอะไรนะครับเขาอยากจะมีสัญชาติอเมริกันนะครับแล้วก็พูดดูหมิ่นดูแคลนคนไทยประเทศไทยนะครับ ไปชื่นชม เขมรนะครับไปชื่นชมกัมพูชา นะฮะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาครับ แต่อะไรถ้าพาดพิงมาที่เราเนี่ย ก็นั่นนะครับไอ้หนุ่มสายโหดนั่น จะไปแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.ปีล็อกนะฮะแต่ปรากฏว่าเขาออกมาโพสต์ขอโทษ นะครับโพสต์ขอโทษสำนึกผิดนะครับแล้วก็ไป เขานับถือศาสนาคริสต์นะฮะแล้วเขาไปบำรุงพระพุทธศาสนา ผมก็โอเคนะครับผมก็ไม่ไปแจ้งความผมก็ นางฟ้าคนหนึ่งนางฟ้าที่พูดนะครับนางฟ้านี่ทำงานอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ มาผมก็ไม่ได้ไปแจ้งความนะครับเขาก็มาโพสต์ขอโทษไป7 วันนะฮะ <laughs> เขาโพสต์ขอโทษไป7 วันนะครับ ส่วนของบางแจ็คนั่นก็ไปแจ้งความดำเนินคดีที่ สถานีตำรวจนครบาลบางเขนนะครับซึ่ง พนักงานสอบสวนก็ออกหมายจับเขาไว้แล้วนะครับ ถ้าเขาเข้ามาประเทศไทยก็จะทำการจับกุมตัวมาดำเนินคดีว่าไปตามกฎหมายนะครับ ถ้าเขาเข้ามาประเทศไทยก็จะทำการจับกุมตัวมาดำเนินคดีว่าไปตามกฎหมายนะครับ แต่บางแจ๊กเขาก็ออกมาโพสต์ขอโทษผมนะครับ ผมก็ไม่ติดใจแต่เรื่องกฎหมายต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับ ไม่ใช่ไปแจ้งแล้วถอนอย่างนั้นไม่เอานะครับ